สวัสดีครับเพื่อนๆนักสะสมทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Cointhai เหรียญไทยครับ สำหรับวันนี้ก็จะนำเหรียญรศ ตัวติดรัชกาลที่ 5 ที่มีราคานะครับ มาให้ชมกัน2รศนะครับ จะบอกว่าเหรียญรัชกาลที่ 5 นี่มีตัวติด อยู่หลายรศนะครับ ราคาเป็นหลักหมื่นก็มีนะครับแต่สำหรับวันนี้จะหยิบยกเอา เหรียญรศมาให้ชม2รศนะครับ เหรียญแรกเป็นรศ126ครับ นี่ครับสภาพเหรียญผิวเดิมๆนะครับ เหรียญ ไม่ได้ล้างไม่ได้อะไรมานะครับ สภาพเหรียญสวยๆอย่างนี้นะครับด้านหน้าพระบรมรูปรัชกาลที่5นะครับ ส่วนด้านหลังก็เป็น รูปตราแผ่นดินแบบนี้นะครับ แต่จุดสำคัญ ก็คือตรงรศเนี่ยครับรศ126ครับเป็นตัวติดหายากครับ ซึ่งเหรียญนี้ จะบอกว่าหายากมากมีราคา ปานกลางนะครับ ตั้งแต่ราคาตั้งแต่ประมาณ 3,000 ต่อเหรียญนะครับ ถึง 5,000 บาท สภาพสวยๆนะครับ เหรียญนี้ก็ถือว่า น่าสะสมนะครับเป็นเหรียญที่หายาก สำหรับเหรียญต่อไปนะครับ เป็นเหรียญรศ123นะครับ นี่ครับสภาพสวยนะครับสภาพผิวประหลอดนะครับ เหรียญนี้สภาพ เรียกว่าใช้ได้เลยนะครับส่งเกรดได้เลยนะฮะ สภาพสวยๆแบบนี้ก็ น่าสะสมมากครับ ด้านหน้าก็เป็นพระบรมรูป ของ รัชกาลที่5นะครับ สภาพ เหรียญ เครื่องทรงยังคมชัดนะครับ สังเกตดูความคมชัดของเหรียญนะถ้าหากคมชัดสวยๆมากๆก็จะมีราคา สูงนะครับ ถ้าเผื่อเหรียญสึกๆก็จะมีราคา น้อยลงไปตามสภาพเหรียญนะครับ เนี่ยด้านหลังก็จะมี รูปตาแผ่นดินนะครับ แล้วก็จะมีจุดสังเกตตรงนี้คือรศ123นะครับ นี่ครับสภาพเหรียญนี้สำหรับสภาพเหรียญนี้ก็ มีราคาสูงนะครับ พูดถึงเหรียญผ่านใช้ก็จะมีราคา หลัก ร้อยนะครับประมาณสัก700ถึง 1,000นะครับถ้าเหรียญสวยๆก็มีราคาหลายพันนะครับ ดูนะครับสังเกตดูนะครับ